พี่อย่านะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พี่น้องสอนพาลูกพาหลานออกมาเล่นยามเมื่อคืน <laughs> เวลา 2 ทุ่ม พาลูก Schwer นะ
อยู่
รถเข็น ลำบาก รถเข็นเข็นเด็กหน่อยนะเอามา รอบมื้อเช้านี่เข็นบ่ได้เลยพี่น้อง ถนนเส้นนี้รถบ่แล่น โอ้โหเป็นยังไงมั่งครับ ฮะ
สบายมากค่ะ
สบายเหรอ โอ้โห สบายเลยเว้ยเอาเห็นตาตา <laughs> เห็นตาตา โอ้ยเห็นตาตาคนหน่อยพี่น้อง เอาไปลากเล่นไป <laughs> อะไรเหนื่อยแล้วเหรอ
หอบเป็นหมาเลย หมาลากเลื่อน
เอา ทำไมไม่มาลากช่วยเขาล่ะนะ
มา
มาเร็ว พี่น้องมาลากรถไขมันเร็ว
เอ้ยโน่โน่มานั่งเอ้ยเอ้ยมาลากมาลากหน่อย
โอ้
มาเร็ว
สามคนคิดมานั่งนะ
ไม่ได้ถ่ายรูปไว้นี่
มันจะหักไหม
ต้องจะหน้าจุ่ม
อ่ะจุ่มไปเลยอ่ะหน้าจุ่มเลยเลย อ่ะไป
โน่มาลากหน่อย อยู่กลางถนนแล้วเนี่ย
เพิ่งอยู่ข้างหน้ากันให้แม่อยู่ข้างหน้า
โหเย็นแน่เลยอะ เย็น
เขาจะเอาหน้าจุ่ม
เออ เย็นดิ
สนุกสนาน
เย็นนะดิ
โอ้โห
แล้วทำไมมันไม่เป็นรูปอ่ะ
ก็คิดไม่จุ่มลงไปดีๆอ่ะ
มันเยอะ มันเยอะหิมะเยอะวันนี้
ไม่เยอะมันก็เป็นรูปแต่ที่ต้องจุ่มลงไปดี
อ้าว
ช้า
โอ้ยมันหนาวอย่าไป
ไม่เป็นไม่เป็น
<laughs> จมูกมีแต่หิมะ
มันติดอ่ะ
ๆเออ ตัดออกอีก ก็ตอนที่พี่ล้มอะคิดหน้าพี่ก็เต็ม
พี่น้อง
เฮ้ยทำไมไม่เป็นหน้าวะ
หน้าพี่ก็เต็มหิมะเลย
พี่น้อง <laughs> พี่น้องมาพากันเล่นไปสิน้อง งองแงแล้วน้องอยากลากแล้วเร็วๆเฮ้ยเป็นไงคะ
ลมมันพัดหน้า ไปไปพี่อุ้มน้องลมมันพัดหน้า
เห็นไหม
ระวังหงายตึมด้วยล่ะลูก
ใช่เห็นมันติดหน้า
ไปเร็วน้องอยากลากแล้วเร็ว
ไม่ต้องลากแล้วนะค่อยๆไป
ค่อยๆเดี๋ยวหงายด้วยเจนี่เอ้ย
หน้าช้า
เดี๋ยว
บึ้นบึ้นบึ้น
โอ้ยไม่ไป
<laughs> เอมิลี่ ไปแล้วพี่น้อง <laughs> น้อง
ไม่
น้องลากเอื้อย น้องลากเอื้อยกับหลาน สนุกสนานไป วันนี้ลูกชายก็ไปเล่น
ต้องแบบหิมะลงใหม่ๆ ให้มันเกาะตัว
ซ้ายลูกสาวไปเล่นหิมะอยู่เขา ยายสอนกับเบิ้งหลาน โอ้ยกลับมาพากันมือแข็ง
นี่ถ่ายคลิปปิ้ว
พากันมือแข็งมือจังเบิด เครื่องอุปกรณ์บ่ครบ ไอ้นั่นก็ลืม <laughs> เหมือนถุงมือ
ไอ้นี่ใส่ในมือ
อ่ะนอนดินอนหงายดิ
ฮะ
นอนหงายไปดิ
หนาวเพื่อเหรอ
ทำดิเนาะ โอ้ยคนเดียวยังไม่ไหวเลย แม่นั่งด้วยจะไหวไหมนะ ระวังฟุตบาทเด้อตรงนั้น
เออคิดระวังฟุตบาท
รถรถรถ รถ
เนี่ยตรงเนี้ยมันวิ่งยากดู
เว้ยเขาเห็น ไหวไหมเออ ละเอียด ตรงนี้
ดูมานั่งนี่ดูมาตรงนี้นี่ เนี่ยตรงเนี้ยตรงล้อรถเนี่ยมันค่อยนั่งไปตรงนั้นก็ได้
คนน้อยหนาว เหมือนเสียงรถมาเลยลูก ข้างหลัง
ไม่มีไม่มีไม่มี
ยายกับหลานยายกับหลานขี่รถลาก หลานหนาว หนาว นิ่งเลยอ่ะ ไม่นิ่งเลย
สู้สู้สู้
รถมา
โอ้ย ตัวก็ไม่เบา
สนุกเนี่ย
ดวงมานั่งอีดวง
ไม่เอา
นั่งนั่ง มันหายใจได้ไหมนะ
เนี่ยพอเอามือออกเย็นเลย
อ่ะให้ยายนั่งเอมิลี่ ยายจะนั่งกับเอมิลี่
คิดเจนเอาตรงนู้นตรงนู้นตรงที่มีถนนมีคนวิ่งแล้วอ่ะ
ใครจะนั่ง ใครนั่ง
เนี่ยถ้าตรงนี้มันจะมัน
เอา
กำลังจะขึ้น เดี๋ยว
แม่ไปไหนนี่
เอาไปไหนก็ไป
เอ้ยคิดว่าแบบเธอตรงไปเรื่อยเลยป่ะป่ะ
เดินเดินเล่นไป เดินเล่นเดินเล่น
ไม่ต้องหาแล้วซื้อตรงนี้ก็ค่อยๆไป
โอ้ยหนูโดดบ้างไหม
โอ้ย
อยากโดดว่ะรถใหม่ก็
เอาลากเข้าไปข้างทาง หลาน หลานหลานก็ย้ายโอ้ยสิพาล่มด้วยปะ
โอ้ยตกหลุม
บอลลมแมวไปเลยไปเลย
โอ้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 
รู้สึกไงบ้าง
สนุก เนาะเอ็มไม่สนุกดี จะล้มก็ไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บ
รู้ว่าจะฝั่งนี้เจ็บแน่นอน
คิดมาไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่โป๊หรอก นี่ไปมาถ่ายรูปตรงแสงที่ตรงมาเลย
เออลากมันไป
เป็นกระถ่ายเนี่ย โอ้แม่บุก
ไม่ถึงกับแบบ
อยากจะมา
หลับซะละลูก ทำไงมั่ง อาการเป็นยังไง รอบนี้หมอกัน
เนี่ยถ่ายรูปตรงนี้กันดีกว่า
สว่างสว่าง โอ้สบายจังเลยมีลูกลาก
เนาะ
มีลูกชายลาก
เอ็มมิลี่
โอ้ยรถมาแล้ว
รถมา
อยู่ไกลอยู่
หลบข้างทาง เอา
ก็มันทางกัน เฮ้ยมาดูตรงนี้กันปะแม่แม่หยุดก่อนคิดหยุดก่อนคิด ถ่ายรูปก่อน
โอ้ยหิมะกำลังลงอีกแล้ว
ดูแสงดิเนี่ย
อาจอดจอด ถ่ายรูปมั่ง
มา
คุกมา อุ้ยใครลากเรา โอ้โหใครลากเรา ดูรถด้วยนะ โอ้ <laughs> หนาว ใครลากเราดูสิ สองคนนู่นยังไม่มา กลับบ้านแล้ว เราไม่ไหว เราไม่ไหวเรากลับก่อน หนู
ตรงนี้ก็สูงนะ
นะ โอ้ยระวังเข้ารองเท้าด้วยลูก ท่วมรองเท้าเลย นั่น ว้าย ว้ายหนูเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงเล่าให้ยายฟังสิ ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ไม่ไหวแล้วใช่ไหมกลับบ้านเนาะ กลับบ้านกัน อุ้ยหนาวพี่น้อง หนาวหนาวหนาว หนาวหลาย หนาวหลายหนาวหลาย สนุกไหมคะ เฮ้ยหนูสนุกไหมโอ้ยสนุกแล้วคะ เฮ้ยหนูสนุกเว้ยมีคนลากเว้ย ลุงโนโน่ลากเราเว้ย อุ้ย พอแล้วเนาะ พอแล้วนะ กลับบ้านแล้วนะหนาว คนลากซิแล้วแหละเลย โอเค ถึงบ้านเราแล้ว